สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึง 2 ฉายแห่งค่าย PK นะครับนั่นก็คือพระจันทร์ฉายและตะวันฉายนะครับฉายแรกที่เราจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือฉายเป็นชุดนะครับคือพระจันทร์ฉาย PK Saenchai Muay Thai Gym นะครับโดยล่าสุดนะครับพระจันทร์ฉายก็มีโปรแกรมที่จะเจอกับโจนาธานดิเบลล่านะครับเป็นการป้องกันแชมป์โลกกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรองเวทนะครับในวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2568 นะครับณสนามมวยลุมพินีนะครับซึ่งคู่นี้นะครับในอดีตก็เคยเจอกันมาแล้วนะครับเมื่อประมาณเดือนมิถุนายนปี 67 นะครับก็เป็นทางด้านพระจันทร์ฉายนะครับวันนั้นนี่ก็ชนะคะแนนโจนาธานดิเบลล่านะครับแล้วก็คว้าเข็มขัดแชมป์โลก กติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรองเวทที่ว่างอยู่มาครองได้สำเร็จนะครับทำให้พระจันทร์ฉายนี่ตอนนี้นะครับก็เป็นแชมป์โลก 2 กติกาทั้งในกติกามวยไทยและในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับซึ่งไฟต์นี้ก็เจ้าโจนาธานดิเบลล่านี่เขามาในฐานะแชมป์โลกเฉพาะกาลนะครับซึ่งไฟต์ล่าสุดนี้ก็ชกที่ประเทศญี่ปุ่นในรายการศึก ONE 172 นะครับเป็นการชิงแชมป์โลกเฉพาะกาลนะครับรุ่นสตรองเวทนะครับกับ 3A นะครับวันนั้นเขาก็ชนะ 3A นะครับและเขาก็ได้โอกาสนะครับได้สิทธิ์นะครับมาเจอกับแชมป์โลกตัวจริงอย่างพระจันทร์ฉายนะครับวัดกันไปเลยนะครับว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งในรุ่นนี้พิกัดนี้นะครับเราก็มาดูการฟิตซ้อมนะครับของพระจันทร์ฉายนะครับดูว่าไฟต์นี้เขามีทีเด็ดอะไรนะครับเตรียมตัวแบบไหนนะครับแต่พระจันทร์ฉายเองนะครับไม่ได้เพิ่งจะซ้อมนะครับก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เข้ามาเก็บตัวฟิตซ้อมแล้วก็ซ้อมมาเรื่อยๆอยู่ตลอดนะครับไม่ได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับเมื่อโปรแกรมออกมาชัดเจนแล้วนะครับก็ได้เวลานะครับเร่งสุดๆแล้วนะครับโดยมีอาจารย์หวังนะครับเทรนเนอร์คู่ใจนี่เรียกได้ว่าคุมเข้มเป็นพิเศษนะครับไฟต์นี้นี่พระจันทร์ฉายนี่เรียกได้ว่าพกทั้งหมัดนะครับแล้วก็แข้งนะครับและอาจจะมีที่เด็ดที่ขาดมากกว่านี้ก็ได้นะครับเราก็รอดูวันชกนะครับดูว่าเขาจะมีอะไรนะครับเซอร์ไพรส์แฟนมวยนะครับส่วนเจ้าโจนาธานดิเบลล่านี่เจ้าตัวนี่ก็แค้นนะครับอยากที่จะล้างตาพระจันทร์ฉายมากๆนะครับในที่สุดเจ้าตัวก็มีโอกาสนะครับก็รอดูนะครับว่าคู่นี้จะลงเอยแบบไหนจะจบด้วยคะแนนหรือจบด้วยการน็อกนะครับทางด้านพระจันทร์ฉายของเรานี่ไฟต์นี้นี่สภาพร่างกายเนื้อตัวนี่ถือว่าดีมากๆนะครับการออกอาวุธอะไรนี่ก็ถือว่าพริ้วสุดๆนะครับไม่มีสะดุดเลยนะครับซ้อมไฟต์นี้นะครับก็เราก็รอติดตามนะครับวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคมนะครับ 2568 นะครับณสนามมวยลุมพินีนะครับโจนาธานดิเบลล่านี่ผู้ท้าชิงนะครับเจอกับแชมป์โลกตัวจริงอย่างพระจันทร์ฉายนะครับแชมป์โลกตัวจริงเจอกับแชมป์โลกเฉพาะกาลนะครับใครจะเป็นเบอร์หนึ่งในรุ่นนี้พิกัดนี้นี่ก็ต้องรอติดตามนะครับส่วนพระจันทร์ฉายนะครับก็เรียกได้ว่าไฟต์นี้นี่เจ้าตัวก็อยากที่จะชนะเท่านั้นนะครับไม่อยากแพ้อะไรทั้งสิ้นนะครับและถ้าชนะไฟต์นี้ได้นี่ไฟต์ต่อไปนี่แกก็อยากที่จะป้องกันแชมป์โลกมวยไทยกับเรียกได้ว่าอาลิฟนะครับอาลิฟสอเดชพันธ์นะครับและไฟต์นี้นะครับพระจันทร์ฉายก็มีท้าทายนะครับอยากที่จะดวลสากลนะครับกับเจ้าโจนาธานดิเบลล่าสักยก 2 ยกนะครับเอาละครับก็รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่มวยนะครับที่น่าติดตามนะครับส่วนน้องรักของพระจันทร์ฉายนะครับนั่นก็คือตะวันฉาย PK Saenchai Muay Thai Gym นะครับซ้ายดารานะครับก็เข้าค่ายเรียกว่าฟิตซ้อมอย่างหนักนะครับรายการนี้กำลังจะขึ้นนะครับเราก็รอดูนะครับว่าตะวันฉายนะครับ รายการจะชกที่ไทยหรือที่ญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับ เราก็มาดูการฟิตซ้อมของตะวันฉายนะครับ ถึงแม้ตอนนี้นี่รายการยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่ก็คร่าวๆว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับ จะเป็นในกติกามวยไทยหรือในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็รอติดตามนะครับ ก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับผมครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเป็นแอดไลน์มาที่ @py24 ฝากไว้ด้วยครับ